อย่างนี้ครับ คุณหม่ำฮะที่โรงลาบเนี่ยยืมเงินหน่อยได้ไหม
ทำไมครับ
คือพี่อยากจะยืมเงินเนี่ยไปให้กับโอทีทำนี้ทำงานแบบเกินหน้าที่เกินเวลา
ก่อนยืมเงินไปโรงพยาบาลก่อนไหมคะ
มีกระดาษทิชชู่ไหม เลือดน้ำเดาไหล
เลือดเบาไหลค่ะ
ขนาดกำเดาไหลแล้วอะคุณหม่ำคือเขาทำงานไม่หยุดเลยอะ
ไม่ได้ทำงานมันมองเพื่อสิ่งอื่น พวกหื่นพวกกาม ผมนี่นะครอบครัวต้องมาก่อน
อ๋อ คอมมันรีแมน
ครอบครัวต้องมาที่หนึ่งเลย
เข้าสู่เกมของเราทำงานต่อทำงานต่อ
มามาแข่งกันดีกว่าแหมน้องๆเขารอ อ้าวสนามแข่งของเราสนับสนุนโดยโซดาสิงค์ค่ะ ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีทางลาดทางสูงไม่มี
สบาย
สบายมาก
เหวี่ยงลูกตุ้มไม่มีสลิงไม่มี
ดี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 
นั่งร้าน มีอยู่สองจุดไฟเขียวไฟแดง
ทำไมอ่ะ
เออเท่านี้กำลังดี
ยืนสองจุดปะทะกัน
นั่นแหละนี่
ทำอะไรคะ
ง่ายๆด้วยคำพูด
อย่างนี้ดีมากเลย
เขาเขาเคยเล่นเกมนี้แล้ว
เออเออ
ชอบเลย
แล้วไม่เคยชนะไม่เคยได้เลยคือพูดอะไรทำตรงข้าม
กติกาเกมวันนี้ฝ่ายที่เริ่มเล่นก่อนเป็นฝ่ายสั่งคำสั่งเช่นสั่งว่าสวัสดีอีกฝ่ายจะต้องตอบ bye bye แต่จะต้องทำท่าตรงกับคำสั่งโดยเรามีชุดคำสั่งทั้งหมดสามชุดหกคู่นั่นก็คือสวัสดีคู่กับ bye bye ถูกต้องนะครับคู่กับช้างกูอยู่ไหนและตับตับตับคู่กับเชฟบะตัวอย่างเมื่อสั่งคำสั่งว่าสวัสดีสิ่งที่จะต้องทำก็คือ
บ๊ายบาย
ตอบว่า bye bye แต่ทำท่าสวัสดีและเมื่อสั่งว่า bye bye สิ่งที่ต้องทำก็คือ
สวัสดีครับ
โดยตอบสวัสดีแต่ทำท่า bye bye ส่วนเมื่อคำสั่งว่าถูกต้องนะครับสิ่งที่ต้องทำคือ
ช้างกูอยู่ไหน
โดยตอบช้างกูอยู่ไหนแต่ทำท่าถูกต้องนะครับ และเมื่อสั่งว่าช้างกูอยู่ไหนสิ่งที่ต้องทำ
ถูกต้องนะครับ
โดยตอบถูกต้องนะครับแต่ทำท่าช้างกูอยู่ไหน <laughs> แล้วถ้าสั่งตับตับตับสิ่งที่ต้องทำก็คือ
เชฟบะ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 
โดยตอบเชฟบะแต่เต้นท่าตับตับตับและถ้าสั่งเชฟบะจะต้องทำ
ตับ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 
โดยตอบตับตับตับแต่ทำท่าเชฟบะ
มันจะได้ไหมเนี่ย
โอ้มันยาก
มันจะยากยังไงอะดูคุณมัจจุรา
มันยาก
อะไรอะไรคะ
อ้าว
อะไรคะ
ช้างกูอยู่ไหน
ต้องนะครับเออ
อะไรอย่างนี้ได้ อ่าถ้าถูกต้องนะครับ
ถูกต้องแล้วครับ
เออถูก
มันยากทำไม่ได้เลยพี่
คือต้องตอบตรงข้าม อารมณ์อารมณ์
ทำไมอ่ะ
ไม่สามัคคีกันเลย
ชิงร้อยชิงล้านสัญชัยแดงมีอะไรที่ทำไม่ได้ ก็ถามดู
ได้ไม่ได้เดี๋ยวน้องก็จะจับคู่สามคนรักใครชอบใครนะฮะไปเลยไปลุยก่อน
เร็วเร็วมีผลมีผล
ใครผู้ชาย
คนมีก็เยอะแยะไปเรียกแมงอะไรก็ไม่รู้เลย
หนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้น
หนึ่งสองสามเลือกใหม่ค่ะ
แยกกัน
น้องฮั่น
คู่กับ
น้องแน่
ตรงแน่ฮั่นแน่ แกงส้ม แกงกะหรี่
โดมคู่กับ
เดือย
ตุ๊กกี้เลือกกลับอยากจะอยู่กับใคร
ช่วยพี่หม่ำ
มาฝั่งนี้เลย
ใครจะเล่นก่อน
เอาละฮั่นแน่ก่อนดีกว่าฮั่นแน่
เล่นทั้งหมดห้า ห้าแมตช์ห้าครั้งแหละในเกมหนึ่งเนี่ยเลือกเอาเลยห้าคนนี้คุณจะเล่นกับใครสมมติว่าโหน่งเล่นใช่ไหมเข้ามาปั๊บเลือกห้าคนนี้ก็จะส่งมาสองคนนี้เล่นกันเท่านั้นเอง อ่าซัดกันไปถ้าถูกทางนี้ซัดกลับยังถูกอยู่คือถามอะไรยังทำได้
ได้ฮะ
ยังถูกอยู่ก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆพลาดที่ใครสมมติเกิดพลาดฝั่งนี้
ครับ
ก็ถือว่าเขาก็ได้คะแนนไป
โอ้
แต่ถ้าเกิดพลาดฝั่งตัวเองก็ไม่มีคะแนนเพิ่มทั้งหมดเอาห้าเกมอ่ะแต่เกมยาวหรือสั้นไม่รู้ถ้ายังชนะเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะดูเป็นคู่ๆไปเลย
พี่ถามมันมันเข้าใจไหม นี่อธิบายจนเจ็บคอมันเข้าใจ
เอามาฮั่นกันแน่ใครจะเล่นก่อน
ให้ใครก่อนแน่ก่อนนะ
แน่ก่อนแน่ก่อน
ไอตัวที่งงๆอ่ะมาก่อน
มาแล้ว
เดี๋ยวผมเล่นก่อนดีกว่า
แปลว่าเป็นคนตั้งโจทย์นะ
คนคนก่อนเลย
คุณสวัสดีคุณไปตับตับไม่ได้นะสวัสดีคู่ bye bye
โอ้
เท่านั้น
พี่เจ็บคอมึงเข้าใจไหม ลองเล่นให้เขาดูทีนึงไหม
อันทดลองนะ
ทดลอง
ทดลองนะทดลองนะ
ครับ
ตั้งใจ
bye bye
สวัสดีครับ
อันนี้ผิดเพราะอะไร คุณตอบว่าสวัสดีแล้วคุณทำสวัสดีตามนี้ผิดเลยถูกไหมคุณสวัสดีคุณต้องทำท่า
สวัสดี
อ่า ลองอีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้ง
เข้าใจแล้ว
พูดอะไรก็แล้วแต่สมมติพูดว่า
ตับตับ
ตับตับคุณต้องตอบว่าเชฟบะ
เชฟบะ
แต่ทำท่าตับตับ ถูกไหม ถูกไหม
เท่งมาทางเขาดูสิ
อ่ามา
นี่ดูคุณเท่งนี่คุณนี่เมื่อกี้ตั้งใจฟัง
ตั้งใจฟัง
ผมเชื่อว่าคุณเท่งทำได้โอ้ยคุณเท่งตั้งใจฟังพี่ตามาก
อย่าไปคิดอย่างนั้นโหน่ง
ทดลองนะจากนี้ การทดลองตรงนี้ปุ๊บที่เหลือจะเอาจริงหมดแล้วนะ
ครับอันนี้ทดลองนะ
ทดลอง
พี่ตั้งโจทย์ดีกว่า
เอ้ยอย่าคิดอย่างนั้นสิ สวัสดี bye bye ตับตับนะ
อ่า
อ่าเอ่อ เชฟบะ
ตับตับ
ตับตับต้องทำให้เชฟบะ
เชฟเชฟบะ
คุณต้องตอบตับตับ
ตับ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 
อ่าอย่างนี้ได้ให้ทีนึงฟังฟังอย่างเดียวอ่ะโจทย์มา
ตับตับ
เชฟตับ
เอาละโอเคมามา
อย่างเงี้ยตั้งสติสมาธิ
เอาจริงเลือกเลยครับเลือกจริง
มามึงอ่ะ มาพี่มา
สู้
ผมตั้งโจทย์
เริ่มแล้วครับเวลาไม่มี
ตับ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 
เชฟมา
เชฟมา
พอแล้ว จริงๆช้าอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
แต่อันนี้ยกประโยชน์ให้
ให้หม่ำคิดหน่อยเขาแก่แล้วต้องให้เวลาเขา
หมดเลย
พี่ใจไม่ค่อยดี
เอาละครับ
ถูกต้องนะครับ
ช้างกูอยู่ไหน
ได้
ช้างกูอยู่ไหน
อ่า
ผิดแล้วผิดเลย
เขาผิดแล้วเหรอ
ผิดดิ
ผมก็บอกช้างอยู่ไหนไง
เมื่อกี้ไปอย่างนี้ก่อนแล้วอ่ะ
โอ๊ยนี่ผมอย่างนี้ช้างกูอยู่ไหน ผมไม่ทำเดี๋ยวบ้าช้างอยู่ไหนอย่างนี้ ขาต้องไปพี่ตา นี่ขาอยู่เฉยๆ ถูกต้องนะครับ
ถือว่ายกประโยชน์ให้จำเลยหมดเลยนะ อ้าวมาเริ่มงงเอากลับ
ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องที่
ไม่ได้
ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องที่
เอาละได้แล้วหนึ่งคะแนน ครั้งที่สอง
ผมเปลี่ยนตัวฮะ
เปลี่ยนตัวได้เลยมา โอเคเลือกใครก็ได้อ้าวเลือกเลย
เอาโดมมาเลยดีกว่าเรียกโดมมาเลย
ใครจะเป็นคนเริ่มก่อน
โดมกรลำ
ผมครับ
เริ่มนะฮะเริ่มก่อนนะครับฟังดีๆนะครับ
ตั้งสติตั้งสติ
ตั้งสติตั้งสติพร้อม เริ่ม
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย มันหมดเวลาไปแล้วอย่าไปดูมือ
สวัสดีครับ
ครั้งที่สามนะครับเป็นน้อง เลือกครับ
ตุ๊กกี้ เรียกเท่งมาดิ
นี่เขาได้สองครั้งก็ได้สองครั้งแล้วอะ
พี่อย่ากดดันผมสิ
เออจำมันง่ายนิดเดียวมันมีทริคนิดเดียวจำง่ายๆเท่งไงเราทำตรงข้ามกับเขา
ด้วย
เออนี่บอกให้งั้น
เออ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 มาเออ
ตั้งคำถาม
ใช่
อ่าโอเค
พร้อม เชฟปะ
ตับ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 
เริ่มครับ
สมาธิต้องมี
แม่นี่ ได้ทีขี่แพะไปเลย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เท่งชนะครับ จะต่อก็ได้นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยน เอามาตกลงท่านครับครั้งที่สี่แล้วนะครับเลือกใครครับ
ครับแกงส้มครับ
เอาละ พร้อมนะ
ครับบ๊ายบาย
ขอเท่งอีกทีได้ไหมเมื่อกี้เหมือนมันหยามอ่ะ
ภาษามือภาษามือ
มาที่สมาธิ
ทักทาย
มีเหรอ
มันจะไปทำแบบเขาทำไมล่ะพี่ เออน้องเขาทำไปแล้ว
โดน ทำหน้าเขาหลังเราเจอกันเดินสวนๆก็ไม่ต้องทักก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้คนรู้จักกันพี่
เออ
เริ่มครับ
สวัสดี
บ๊ายบาย
ได้นะครับ
สวัสดี
บ๊ายบาย
ตรงข้ามนะฮะต่อไปเป็นเท่งครับ เริ่มครับ
เมื่อกี้ที่ถูกเหรอ
ถูกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นพี่ใจเย็นเริ่มครับ
สวัสดี
ช้างกูอยู่ไหน
สวัสดีคุณก็ต้องบายบายดิไม่ทำอะไรเนี่ย
สวัสดี
ช้างกูอยู่ไหน
โหน่งไม่ได้นะครับ
เย้โหน่งนะคะได้ไปสามครั้งค่ะ
โดมครับ
โอ้โหมาครับ
โดมเลย
เลือกเป็นพี่ตุ๊กกี้แล้วกัน พอพอแล้วจะเริ่มเมื่อไหร่แล้วแต่นะครับพร้อมครับ ถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับ ลองโดนได้ไปแล้วหนึ่งนะครับ ท่านที่สอง เช็คนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย ไอคนนั้น ไอคนนั้น มานี่เลย
จริงๆหม่ำต้องมาให้พี่ติวแป๊บเดียวรู้เรื่องเลย
สวัสดีคุณบ๊ายบาย อะไรเฮ้ย มึงจะมาทักอีก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โหน่งเอ้ยมึงยังแพ้กูเลย
เริ่มครับ
สวัสดีครับ
ถูกต้องนะครับ
สวัสดีครับ
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
โดนมาอีกครั้งแล้วนะฮะเลือกใครครับ พี่โหน่งครับ พี่โหน่งนะ
อะไรเจ้ยอะไรเจ้ยนี่น้องเขาสิ
พร้อม เริ่มครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
นะครับเริ่มแล้วอยู่ที่โหน่งนะจะเริ่มเมื่อไหร่แล้วแต่นะฮะ
พวกนี้
ไปครับ
ช้างกูอยู่ไหน
ถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับ โดมนะครับ เริ่มครับ ช้างกูอยู่ไหน
ถูกต้องนะครับ
ได้ไหม อย่างนี้ ถูกต้อง
นะครับ
อ่านี่ยังไม่ผิดเลยนะได้มาสามต่อไปครับใครครับเท่งนะฮะ
อาจารย์ดีจริง
ต้องหั่นครับ
โอ้
ไม่ต้องมาติวก็รอ
โอ้ยไอ้โหน่งเอ้ยมึงยังแพ้เขาเลย ไอ้มันก็สนุกเกมกันนะไอ้นั่นก็นั่งเครียดคนเดียวนะ
เขาคิดอยู่เขาเลียงอยู่เขาเลียงอยู่อย่าไปชนกันนะรับ
เชฟบะ ตับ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  ตับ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 
มาแล้วมาแล้วเริ่มครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย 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 แล้วจะทำห้าคะแนนเต็มไหมเริ่มครับ
ตับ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 
เชบะเออ เชบะ
กลับมาแกงส้มครับ
ช้างกูอยู่ไหน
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 ช้างกูอยู่ไหน ต่อรองได้สี่ยังถือว่านำมาสีแดงสามคนเลยอ่ะก๊อกกี้ครั้งที่หนึ่ง
เออลุย
พี่ดง
เออ
จ็อกกี้เมื่อกี้ก็เห็นแล้วนี่
ฮะ เออเห็นแล้วแหละ
โอ้โห
เชฟบะ
ตับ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  ตับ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  ไม่ได้เลยนะครับ หนึ่งแล้วนะครับครั้งที่สองเลือกครับ
มาดีกว่าพี่มาดีกว่า มาดีกว่า
มา
ถูกต้องเลยครับ
ช้างกูอยู่ไหน ช้างกูอยู่ไหน บ๊ายบาย
สวัสดี
บ๊ายบาย
สวัสดี
ตามความสดชื่นดูครับ เอากลับมา
ช้างกูอยู่ไหน
ตับเอ้ย ตับโอ้ ตับโอ้
จะต่อซ้ำคนก็ได้หรือจะเปลี่ยนตัว
ให้ให้พี่เขาลองสนามบ้างดีกว่าครับ พี่เป็นคนถามพี่ไม่ต้องกลัว
ฝ่ายถามไม่ต้องกลัว
พี่เป็นคนถามพี่ต้องลองบ้าง
อ่า
เมื่อกี้ก็เห็นกันแล้วนี่
เอาให้ได้
ระหว่างโง่กับงั่ง
แหมไม่ฉลาด
หานะครับจะเริ่มอะไรแล้วแต่นะครับไป
ตับตับตับเชฟ
เชฟมาแล้วครับเชฟมาไป
เฮ้ยชนะชนะ
ตับตับตับ เชฟ ชนะนะครับเอาสามแล้ว
สามแล้วสามแล้ว
ใจเขาต่อเปล่า
ต่อต่อต่อ
ให้ต่อเอง
ต่อต่อ
อ่าคุณหม่ำเริ่มนะครับ เริ่มครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เริ่มครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อ้าวไม่ไป
สวัสดีค
เอ๊ะแล้วเราถูกก็ผิดเนี่ย ครั้งที่สี่ไม่ได้ เหลือสุดท้ายนะฮะ
สุดท้ายละ
หนู
มา
หัน ถูกต้องนะคะ เอาไป
ช้างกูอยู่ไหน
ถูกต้องนะคะ เอาไป
ช้างกูอยู่ไหน
ตับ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 
เชฟ
ตับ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 
ช้างอยู่ไหน
ถูกต้องแล้ว
สีแดง
แกงส้มได้สี่ครั้งค่ะ
สี่ครั้งนะครับ
สรุปคะแนนในรอบนี้คุณฮั่นศูนย์คะแน
ศูนย์คะแน
น
น
และแกงส้มหนึ่งคะแนน
หนึ่งคะแนน
และโดมหนึ่งคะแนนค่ะ
หนึ่งคะแน น